同学们好，今天来学习中文课，就是数字。 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับวิชาภาษาจีนนะคะ เราจะเรียนเรื่องตัวเลขภาษาจีนนะคะ
นับ 1 ถึง 10 หนึ่ง 一 สอง 二 สาม 三 สี่ 四 ห้า 五 หก 六 เจ็ด 七 แปด 八 เก้า 九 10 十。
หลังจากที่เราเรียนตัวเลข 1 ถึง 10 ภาษาจีนไปแล้วนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดภาษาจีนนะคะ แล้วก็ส่งเข้าในแอปพลิเคชัน LINE ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ 再见。